เจ้านะครับตั้งแต่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วนะครับขอเชิญรับชมได้เลยนะครับ
ย้อนเวลากลับไป ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ณ สวนลุมพินีวัน แดนดินถิ่นกำเนิดพระบรมศาสดา แห่งพระพุทธศาสนา ณ วันวิสาขาปุรณมี ดิถีเพ็ญเดือน 6 เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ได้ประสูติจากครรภ์พระมารดา ทรงเพียบพร้อมด้วยพระมหาปุริสาลักษณะ 32 ประการ ครบบริบูรณ์ ครั้นพระประสูติการ ก่อเกิดสิ่งมหัศจรรย์ ด้วยดอกบัว ผุดมารองรับพระบาทของพระราชกุมาร ดอกบัวนั้นเปรียบดังการเกิดและการเจริญงอกงามของดอกบัวในน้ำแต่ไม่ติดน้ำ ชื่นชูใจ ทั้งส่งกลิ่นหอมให้รื่นรมฉันใด พระพุทธเจ้าทรงเกิดในโลกและอยู่ในโลกแต่ไม่ติดโลก เหมือนดังเช่น ดอกบัวที่ไม่ติดน้ำฉันนั้น หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงคิดว่าถ้ายังอยู่ในเพศคฤหัสถ์พระองค์คงหาทางแก้ทุกข์อันเกิดจาก ความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้แน่ พระองค์จึงตัดสินใจออกบวช จนพบกับทางสายกลางและบำเพ็ญเพียรต่อมา จนวาระที่พญามารมาเห็นพระมหาบุรุษจะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง จึงยกทัพมารังควานมิให้ทรงตั้งจิตมั่นเป็นสมาธิได้ ทันใดนั้นเอง ก่อเกิดสิ่งมหัศจรรย์ อสุนิบาตฟาดเปรี้ยงลงมา หมู่มารทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจ กลัวบุญญานุภาพของพระมหาบุรุษ ถึงกับคุกเข่าล้มลง แม้พวกเสนามารทั้งหลายก็ต่างหนีกระจัดกระจาย พญามารเกรงพระเดชาบารมี รีบหลบหนีไปซ่อนเร้นด้วยความเสียใจ ที่พ่ายแพ้พระบรมโพธิสัตว์ ถึงกระนั้นก็อดสรรเสริญพระบรมโพธิสัตว์ไม่ได้ว่า บุคคลใดในโลกและเทวโลก ที่จะเสมอด้วยพระองค์ไม่มี พระองค์ จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้มีอานุภาพมีเดชครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงเปรียบวันวิสาขบูชาเป็นวันพระผู้ชนะมารณ ศาลาวโนทยาน กรุงกุสินารา พระพุทธเจ้า ได้กล่าวกับพญาวสวัตติมารว่า จะดับขันธปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ทันใดนั้นเองจึงเกิดมหาปฐพี มีอาการสั่นสะเทือน เสมือนหนังสัตว์ที่เขาขึงไว้แล้วตีด้วยท่อนไม้ท่อนใหญ่ก็ปานนั้น รุกขสาขาหวั่นไหวไกวแกว่ง ด้วยแรงวายุโบกสะบัดอยู่พอสมควร แล้วนิ่งสงบมีอาการประหนึ่งว่าเศร้าโศกสลด ท้องฟ้าสีครามกลายเป็นสีแดงเข้ม ปักษาชาติร้องระงมสนั่นภัยเหมือนจะประกาศว่า พระผู้ทรงมหากรุณากำลังจะจากไปในไม่ช้านี้ ทรงเปรียบเฉกเช่น สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แม้กระทั่งตัวของเราเองล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ หลังจากที่พระพุทธศาสดาทรงดับขันธปรินิพพาน ได้ส่งทิ้งสิ่งล้ำค่าไว้ให้คนรุ่นหลังรำลึกถึงรอยพระพุทธบาทบนแผ่นดินไทย นับเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้เคารพสักการะพระผู้มีพระภาคเจ้าสืบต่อไป